เรามาดูสถานที่ในวัดเกาะกันเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นสวนลานกว้างนะคะ ในตัวของวัดค่ะ ส่วนตรงนี้จะเป็นสวนภายนอกนะคะ ที่เป็นสวน อ่ารอบตัววัดค่ะ
ดูทีวีกดสามสิบสามดูมือถือกด
ตรงนี้จะเป็นทางลานจอดรถนะคะ ลานจอดรถของทางวัดนี่ใหญ่มากค่ะ จอดได้หลายที่เลย ทั้งข้างหลังและข้างหน้าค่ะ นี่คือสวนข้างหลังวัดนะคะ จะมีโบสถ์กุฏิพระ แล้วก็เป็นสถานที่ฟังธรรมนะคะ จะมีให้สักการะและปิดทองไหว้พระได้เยอะเลยค่ะ มีสถานที่นั่งเล่นด้วยนะคะ ตรงนี้เป็นที่ไหว้พระค่ะ เป็นที่สักการะของ อ่า ตำบลชาววัดเกาะค่ะ ตรงนี้เป็นที่ฟังธรรมค่ะ ฟังพระเทศนา แล้วก็เป็นการทำบุญไปในตัวด้วยค่ะ ตรงนี้เป็นอีกสถานที่ในการไหว้พระนะคะ จะเปิดเฉพาะวันพระใหญ่เท่านั้น ที่จะเปิดออกและไหว้พระได้ค่ะ ตรงนี้เป็นวิหารใหม่นะคะ วิหารสีขาว ซึ่งได้รับการบริจาคจากโรงงานสุบินภาคกลางคอนกรีตค่ะ เป็นการก่อสร้างบูรณะขึ้นมา โบสถ์จริงสวยงามมากเลยค่ะ นี่คือรอบข้างตัวโบสถ์ค่ะ จะประดับด้วยดอกไม้ต่างๆนานา จากงานศพของคนมอญนะคะ ที่เขานั้นได้จัดดอกไม้เป็นการ ไหว้พระ เป็นการไหว้ค่ะ บรรยากาศโดยรอบร่มรื่นดีมากเลยค่ะ เย็นสบายลมพัดได้ตลอด มีแม่น้ำไหลผ่าน ลมเย็นมาก
คิดอะไรกันอยู่ อยู่ๆก็อยากจะจัดงาน
ส่วนตรงนี้เป็นฤาษีของเทพารักษ์ค่ะ เป็น
น้ำอบของเนี่ย เออ วัดเกาะนะ
แล้วแล้วต้องเป็นแบบ
ตักบาตรน้ำผึ้งก็มี ก็มีตักบาตรน้ำผึ้งอยู่สมัย น้ำผึ้งมันน้อยอ่ะ เอา แต่ที่นี่ อันนี้ก็เรียก
คือออกพรรษาก็คือทำบุญตักบาตร
สามวัน เออ เราล้างเท้าพระ ดอกไม้ธูปเทียนอ่ะพระเราเอาผ้านะปูผ้าสวยๆเนี่ยบางคนเขาเอาผ้าสบายเฉียงสวยๆเนี่ย ปูเขาก็ พระเขาก็เดิน เดินจาก ไอ้เนี่ย จากโบสถ์จากศาลาเขามาเข้าโบสถ์ เขามา จะออก เท้าพระนะประเพณีของเขาเรียกว่าล้างเท้าพระ เราก็แต่งตัวมอญนั่นแหละมี ดอกไม้ ธูปเทียน แล้วก็น้ำเขาก็ สองล้างเท้าพระเนี่ยดอกไม้
หนูไม่ได้ยินอีกอย่างหนึ่งยาย มาว่า เขาเรียกว่าอะไรกรรมสกินกรรม ไอ้กระเม
กวนกะละแม
เออนั่นแหละ
มาสาเก
หนูก็งงอยู่ว่าอะไร
สงกรานต์
อ่ะก็คือสงกรานต์เลยเหรอ
เออกวนกะละแมเนี่ย เราจะไป กวนกะละแมในสงกรานต์ กวนกันที่วัด สมัยก่อนเนี่ยเขากวนมันอย่างนั้น เขาก็กวนกวนที่สิบเจ็ดนั่นแหละ กวน ข้อมูล ก่อนกวน
สอนคน
โอ้ยกวนหลายกระทะเลย มาตอนหลังมีคนไม่ชอบกวนแค่ สอน
ที่ยายที่วัด ไม่ใช่เลย
เออที่กระตุนพูด เนี่ย ซอยทรงรักอ่ะ ที่เลยปากทางวัดเกาะมาหน่อยนะเห็นไหมล่ะ
อ๋อ
เออเลยปากทางวัดเกาะมาใช่ไหมมันก็มาอีกซอยนึงอ่ะเลยซอยเข้าไปแล้วบ้าน
อืม
เออ รู้หมดเนี่ยเพราะเขาทำ ประเพณีมอญเนี่ย นี่ยายขายของยังขายของแล้วก็ไม่ได้ค่อยได้ออกแล้วแต่งตัว
อืม
เสื้อผ้ามันมี
อืม
เสื้อผ้านี้
ปักไหม
ผ้า ใช่เราทำไม่เป็นอย่างนั้นเขาปักเป็น
ก็ถูกเหมือนกัน
เออ ที่ตรงเขาทำ นี่ที่ตรงเขาทำ
อืม
ไม่ยากนะคะ
ตอนนี้
อันนี้ทำอะไร
ไอ้ที่ คนมอญที่
เขาเผาไปเลยแต่ครบปีครบวันตายเนี่ย ปีละหนปีละหนเขาทำกัน บางคนเขาก็ไม่ทำบางคนเขาก็ทำอยู่แล้ว
มันแล้วแต่คนใช่ไหมว่าเขาจะเผาหรือไม่เผา
แล้วแต่คน แล้วแต่ เขาก็เก็บไว้ปีนึง เก็บไว้ปีสองปี
อืม
เออบางคนเขาพร้อมเขาก็เผาเลยอย่างเงี้ย
อืม
ไม่แท้
แล้วแล้วเขาฝึกเขาไม่อยู่
ฉีดยาฉีดยาสมัยนี้ เออ
อ๋อ
เจ็ดปีที่เจ็ดที่จะเจ็ดสามไม่ได้ เลยคนละเจ็ด
มีโกดังเหรอทำโกดังเก็บเหรอ
เออ ข้างหลังเมนทางโน้น เหม็นเหม็นเหม็น เหม็นเหม็นลักฉีดยาก็แทน
นี่พี่รู้ว่าตอนนี้ ตั้งแต่หนูอยู่โรงเรียนเนี่ยตั้งแต่เด็กอะเพิ่งรู้ว่ามีโกดังเก็บ
ไอ้น้องเขาทำอยู่